ห่างหายไปนานเลยนะคะ กับการทำคลิปกินของช่องเราสองคน
ยา
ใช่คลิปนี้กลับมาแล้วค่ะ
เย้ เป็นคลิปที่ชอบมาก
ผักเยอะมากเลย
ใช่
หลายๆคนอ่ะชอบพูดว่าคนดีอ่ะกินแล้วดูน่าอร่อยมากๆ กินแล้วดูแบบเจริญอาหารอยากจะกินตาม เราก็เลยโอเคกลับมาทำคลิปกินกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เราต้องกลับมาทำคลิปกินเลยหลักๆเลยเราต้องการจะมาโปรโมทสินค้าของเรานั่นก็คือผัดระเบิดแม่คนดีค่ะ
พันระเบิดเย่เย่เย่
ผัดระเบิดเนี่ยคือเมนูอาหารที่แทบจะหายสาบสูญไปในกาลเวลาเนาะเป็นเมนูอาหารโบราณค่ะ
อืมใช่
ที่เมื่อก่อนก็จะนิยมทำกินกันในภาคกลางโซนอยุธยาโซนบางปะหันเลยด้วยซ้ำใช่ซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลย
ใช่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 เป็นเป็นโซนนี้เท่านั้น
ไม่เคยรู้จักเลยว่ามันคืออะไร
เนาะ ใช่ ใช่
หลายๆคนพอเห็นหน้าตามันก็จะรู้สึกว่ามันคือคั่วกลิ้งหรือเปล่า มันคือน้ำพริกหรือเปล่าแต่จริง่ๆมันไม่ใช่ค่ะ
ใช
มันคือผัดระเบิดอะ
ใช่ค่ะ
เออผัดระเบิดก็คือผัดระเบิดอะค่ะทุกคน
เครื่องแกงก็ต่างกันแล้วค่ะ ต่างกันทุกอย่างเลยค่ะแทบไม่มีอะไรคล้ายกันเลย
ใช่ ใช่ และนี่ก็คือสูตรลับของยายสมด้วยทุกคน
ใช่
ขึ้นชื่อว่าผัดระเบิดแสดงว่ามันจะต้องมีรสชาติที่จัดจ้านมากๆ เพราะว่ามันต้องแบบระเบิดอะครั้งนี้อะเราจะมากินกับผักค่ะทุกคน
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเราก็มาสร้างเกมกันเป็นกติกาเนาะ กติกาก็คือว่ากินผัดระเบิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าใครเผ็ดจนต้องกินน้ำก่อน เท่ากับคนนั้นแพ้ และซึ่งคนแพ้จะต้องโดนผัดระเบิดราดหน้า
ตกลงราดหน้าหรือพาราเบิด
อ้าว เราเล่น คนแพ้จะต้องโดนอะไรคะ
โดนทุบอึกอึกอึก
คนแพ้ต้องกินน้ำมะนาวดีกว่า
ได้จัดไป
อ่า เดี๋ยวไปเอามะนาวมาแบบหั่นลูกนึงแล้วก็บีบเข้าปากเลยโอเคป่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแพ็กเกจของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ยังว่างเปล่าเพราะว่ารอออเดอร์อยู่ <laughs> นี่นะคะเป็นแพ็กเกจของผัดระเบิดแม่คนดีเลยนะคะทุกคน อันนี้คือเราจะขายในราคากระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย
ค่ะ
ทุกคนไปติดตามได้ที่เพจคนดีสไตล์ไปสั่งซื้อ่ได้ที่เพจคนดีสไตล์เลย
ใช ถ้าสั่งซื้อสองกระปุกขึ้นไป เราให้กระปุกละร้อย
ส่งด่วนด้วยนะคะ ถึงไวแน่นอนทำวันต่อวันเลย
ใช่
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกินกัน
ไปเริ่ม
คนดีแอบบอกให้แม่ทำแบบเผ็ดมากกว่าที่เคยกินมาเนี่ย
เนี่ยทุกคนลองดูสีนะ คือสีมันแบบแดงแล้วก็จัดจ้านมากอะทุกคน โอ้โหดูคำเมยอะดูคำปังนี้
อุ้ยอย่างนี้ไม่แฟร์เธอต้องเอาใหญ่ๆนี่อย่างนี้
จริงเหรอ
นี่อันนี้คือคำของเมยนะคะ คน
นี่นะ ก็ได้อยู่ ลองนะ
นะ
หนึ่ง สอง สาม อืม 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 หวานมาก
หืม
อืม ไม่เคยกินเลยนะ อืม
อืมอร่อย
หวานจริง
อืมอร่อย อร่อยมาก
หน้าตาน่ากลัวแต่อร่อยมาก
อืม อืม
อืม หวานเลย
อันนี้อย่างนี้
อืม
อืมกรอบ
อืม
อืมผัดระเบิดหอมมาก
อืม
คือ คนซื้อไปเขาก็จะแบบ มาเล่นเหมือนกับมาเล่นเกมทายกันอะ
อืม
ว่ายายสมอะใส่เครื่องเทศอะไรลงไปบ้าง ซึ่งคนก็ทายกันมาต่างๆนานาเลยค่ะ
ใช่ แล้วจะบอกว่า ไม่ถูกเลย
อืม
ตอนนี้ไม่มีใครทายถูกเลยว่าใส่บ้าง
ใช่
ใครที่เป็นนักกินอ่ะทุกคน ลองซื้อไปแล้วลองส่งมาทายกับเรา
เออ
ถ้าทายถูกนะ เราจะมีของรางวัลให้
อืม
อืม ขอให้ทายถูกว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้ของรางวัลเลยเอาไปเลย
ต้องทายถูกให้แบบหมดเลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้เขาก็รู้สูตรเราเลยดิ <laughs> ถ้าเราบอกว่าใช่ค่ะ
ก็ใช่ไงถ้าใคร
เขาก็เอาไปทำได้เลย
ก็ทำไปเลยถ้าถ้าทายถูก
อ๋อแต่มันก็มีขั้นตอนของมันอีกป่ะมันก็ไม่ได้ง่ายนะอุตส่าห์เมยดูช่วยทำเมยก็ทำไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม
นี่ก่อนใบยี่หร่า อร่อยมาก อืม อืม ผักชีกินเยอะๆอย่างนี้เลยอร่อยมาก อืม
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 เขาเคยบอกเธอแล้วนะว่าถ้าเธอไปกินร้านขนมจีนที่เขาแถมผักอ่ะ
อืม
แม่ค้า เอาป้ายปิดแล้วว่าเธอห้ามเข้าเขาเปลืองผัก
กินแบบแม่ค้าเกลียดร้านขนมจีนเนี่ย
อืม
คือเผ็ดไง เผ็ดแต่ว่าพอโดนผัก ไปช่วยแล้ว
อืม
ได้
อืมอร่อย
อืม
นี่เมื่อก่อนเขาไม่กินเผ็ดนะเนี่ย
อืม
เริ่มเผ็ดแล้ว คือ เอาอย่างนี้ ถ้าให้เมยแบบ บอกถึงความรู้สึกที่ ที่เมยกินแล้วมันมี feeling ยังไงอะ ขอพูดแบบคนทำอาหารไม่เป็นนะเพราะว่าเมยไม่ได้คนทำอาหาร
อือฮึ
อืมเมยรู้สึกว่าหมูอ่ะค่อนข้างนุ่ม
อือฮึ
นุ่มกว่าหน้าตาที่เห็นตรงเนี้ยเพราะตรงนี้อาจจะคิดว่าหมูแข็งแต่คือไม่เลยคืออันนี้คือหมูนุ่มแล้วก็
อือฮึ
รสชาติอ่ะมันไม่ได้แบบกินไปคำแรกแล้วเผ็ด แต่กินไปเรื่อยๆแล้วเผ็ดอันนี้มันน่าจะเป็นเสน่ห์ของเครื่องเทศที่คนไทยมาทำอาหารนี่แหละ
อืม อือฮึ
มันทำให้ค่อยๆเผ็ดค่อยๆเผ็ด แต่ยังทนได้แล้วก็กินต่อได้
อืม
อืมแต่จะเผ็ดนานไหม เดี๋ยวลองดู
อือฮึ
อืมแต่แก้มกับผักเข้ามาก
ใช่อืม อร่อยแตงกวา อืม
เธอลองกินมะระขี้นกยัง
อืม
มะระขี้นกขมไม่กล้ากินแบบต้มหรือว่าแบบดิบนะที่เธอบอกว่าขมอ่ะ
อืม ดิบ
บอกเขาไปสิเคยดูคลิปกินของคุณครูปะของใครนะ แล้วแบบกินมะระขี้นกดูน่ากินมาก แม่กับน้องปาล์ม ตื่นไปตลาดแต่เช้าพากันไปเลือกมะระมะระขี้นกกิน กัดไปได้แค่เสี้ยวคำขมไม่ไหว <laughs> แรกๆอ่ะ
ซื้อมาเป็นสิบลูกเลย
อืม
กินไปลูกกับอีกครึ่งหนึ่ง อืม เดี๋ยวนี้ลองกินให้ดู
อืม ใครที่ชอบแบบกลิ่นเครื่องเทศหรือแบบ กลิ่นอะไรที่มันชูรสมากๆแบบเนี้ยมันค่อนข้างมีอัตลักษณ์มากๆอร่อยมากๆเลยนะ
ลองกินมาแล้วขี้นกนี่นะ
อืม
หอมอ่ะ อันนี้แบบดิบทุกคน
ตอนนี้ยังขมมากอยู่ไหม
พอเริ่มกินไปเรื่อยแล้วคือมันก็ไม่ขมแล้วอ่ะ อร่อยอ่ะ ถ้าใครยังกินดิบๆอย่างนี้ไม่ค่อยได้ก็ไปต้ม
อืม
ต้มก็อร่อย เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแต่อร่อย คือนี่ไม่ได้อวยนะว่ามันเป็นสินค้าตัวเองแต่คือแบบ ยายทำอร่อยจริงๆ
คือก่อนที่เราจะขายอะไรอ่ะ เราก็คิดมาแล้วว่ามันแบบ มันมีดีอะไร เราเลยเลือกที่จะขายอ่ะ
แต่ คนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งอ่ะเรามีเผ็ดสองระดับนะคะเรามีทั้งเผ็ดปกติเลยของผัดระเบิดกับต้นตำรับกับเผ็ดน้อย
อืม ใช่
แจ้งมาได้เลย
อือฮึ อืม มาละ
ถ้าไม่ได้ผักช่วยนี่แบบ กินไม่ได้นานเนี่ย
อืม
เธอไม่เห็นกินใบนี่เลยกินไปยัง
กินแล้ว
อร่อยมากๆ
อืม ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยอ่ะ
อืม แพงกว่าของทั่วไปเยอะไหม
หน่อยนึง อืม
มันเป็นเผ็ดร้อน
อืม
ไม่ใช่เผ็ดแบบ ไม่ได้เป็นเผ็ดแบบเออแบบลิ้นแข็งว่ะไม่ได้เผ็ดแบบส้มตำอ่ะที่มันแบบ โอเคไม่พูดดีกว่า
กินผักเยอะๆจะไม่เผ็ด
อืมอันนี้หวานมาก
อืม อืม ถั่วม่วง ลองเหรอ เยี่ยม
รสชาติและกลิ่นอ่ะดีกว่าตอนที่ได้กลิ่นตรงเนี้ย
อืม
รสชาติไม่แรง เอ้ยกลิ่นไม่แรง
อืมไหนเธอบอกดิว่าเนี่ยเมนูเนี้ยคือเมนูลดความอ้วน
เออ
บอกเลยใครเป็นสาย healthy
ทุกคน จะบอกว่าสาย healthy ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เมนูผัดระเบิดเป็นเมนูที่ลดความอ้วนได้แน่ๆคือกินมื้อหนึ่งเลย
ยังไง อืม
กินให้เยอะ
อืม
มื้อเดียว แล้วก็งดกินไปสองวัน
แล้วก็ ไม่ต้องแดกอะไรอีกเลย
ลดแน่นอน
ลดแน่นอนถ้าไม่เชื่อลอง
ไม่เชื่อลองว่ากินผัดระเบิด
กินวันละมื้อกินผัดระเบิดวันละห้ามกินอย่างอื่นนะกินวันละมื้อแล้วก็ไม่ต้องกินอะไรอีกเลยสองวัน
อืม หอม
ลด อืม มาละ ใครไม่ลองซื้อไปนี่พลาดมากนะ
อืม ไม่มีขายที่ไหนนะคะลองหาได้ถึงถ้าจะเรียกว่าผัดระเบิดเหมือนกันแต่เพชรคิดว่าสูตรไม่เหมือนยายทำแน่นอน
อืม อืม
เธอเผ็ดยัง
ขอตักได้คำน้อยหน่อยได้ไหม
เขาก็น้อยลงน้อยลง
อุ้ยอุ้ยหล่นหล่น
เธอเผ็ดบ้างหรือยัง
รู้สึกร้อนมากกว่า เสียงน้ำลาย อืม
ใครได้เป็นลูกค้ากันแล้วมารีวิวในคลิปนี้หน่อยนะคะ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
กินกับอะไรมาบ้าง
อืม ใครที่เป็นสายเผ็ดมากๆนะต้องท้าให้กินกับใบยี่หร่าเลย เพราะยี่หร่านี่เผ็ดอยู่แล้วอะ คืออะไร คืออะไรไหนดูปากดิดูฟันดิโอ้โห ติดเพียบเลย กินน้ำกินน้ำ
ขอกินน้ำได้ไหม
กินเลย
เผ็ดอ่ะ
กินเลยกินเลย
ก็คือแพ้เลยเหรอ
อืม โหหวานมาก
คือมันอร่อยอ่ะแล้วถามว่าเผ็ดแบบทนได้ไหมอ่ะ มันยังทนได้มันไม่ได้เผ็ดจนน้ำตาจะไหลแต่คือมันหิวน้ำอ่ะ
อือฮึ
อ๋อ ไหนๆก็น้ำแก้วนี้ก็เป็นของเมยแล้วงั้นเธอห้ามกินนะ <laughs> เอา อะไร
เผ็ด
โอเค กินน้ำเหมือนกันงั้นก็ไม่ต้องมีใครแพ้หรอกเนาะ
อืม
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินน้ำมะนาวเนาะโอเค
ไม่ต้องแพ้เนาะ จับมือเนาะ
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะโอเค
เออกินผักอร่อยมากเลย ทุกคนทุกคนอยากจะสั่งเนาะ
อืม
สั่งกันมาได้เลยนะ
ใช่
เผ็ดน้อยมีนะคะให้สั่งเผ็ดน้อยได้นะ
อืม
อืมบอกเลยให้เผ็ดน้อยมีสองระดับนะ
ใช่ สั่งได้เลย
พี่จะกินให้หมดจานเลยปะ
อืมไม่ไหว
อิ่มนะหรือเผ็ด
อิ่มผักเนี่ย
อืม
อืม
มีก็ผอมแย่เลยอิ่มผักอ่ะ
ผอมแล้วน้ำหนักขึ้นมาห้าโลแล้ว
ก็เจ็ดสิบแล้วดิ อ๋อ ไอเต่า อร่อยแล้วนะ
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยจะอิ่ม สุดปัง กินผักเก่งมากเลยอ่ะเก่งอ่ะ ที่คล่องเลย
<laughs>
ใช่ไหม มาฮีโร่มากๆให้ไปแข่งกินผักได้เลยโอ้โห ไปแข่งกินผักให้เขาได้ไหม
ใครเขาเปิดแข่งวะ บอกช่องทางการสั่งซื้อ
โอเค <laughs> เออเดี๋ยวนั่งนั่งเฉยๆเลย พอกินไม่ไหวก็นั่งเฉยๆช่องทางการสั่งซื้อผัดระเบิดแม่คนดีนะคะทุกคนก็คือฝากทุกคนมาอุดหนุนสินค้าอาหาร
อือ อือ
ตัวแรกของเรา
อย่า
เป็นฝีมือคุณยายสมนะคะแล้วก็น้องปางช่วยทำ
อย่า อืม
ซึ่งน้องปางก็จะเป็นผู้สืบทอดมรดกต่อไป
อืม
ใช่ ฝากทุกคนนะคะไปอุดหนุนได้ที่เพจคนดีสไตล์นะคะทักไปที่ข้อความเลย
อืม อือฮึ
ทักไปในแชทว่าต้องการจะรับกี่กระปุก หรือว่าถามราคาก่อนก็ได้
อืม
ถามขั้นตอนการส่งก็ได้
อืม
ส่งยังไงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ฝากทุกคนไปอุดหนุน เดี๋ยวเราจะให้ลิงก์ของเพจไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปตอบในแชทได้เลย
อือฮึ
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่มีใจจะสนับสนุนสินค้าของเรานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผัดระเบิดจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆ เพราะว่ามันก็เป็นอาหารที่อร่อยจริง ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง
เหมือนกับต้องช่วยอนุรักษ์ไว้เนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราขายดีเราก็จะได้ทำต่อทำต่อแต่ว่า ถ้าเราเออ เออเนาะน่ะอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะหายไป <laughs> ฝากทุกคนติดตามช่องทางของเราทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ ไอ จี Instagram TikTok ทุกอย่างนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
อืม
บ๊ายบาย ไลฟ์บ่อยมากๆในเพจนะคะ ไปติดตามเพจกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย